คนเราอยู่ที่ Manifesto จ้ะทุกคนจ๋าบรรยากาศแบบเย็นๆกำลังจะเย็นเนาะประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วทุกคนดูบรรยากาศสิ ทุกคนรู้ไหมเรากำลังจะออกไปเช็คอินนะฮะแล้วก็นี่คือ Manifesto แล้วก็มาดูถึงเอ้าเราถ่ายคลิปนี้ลืมดูไปว่ามี memory แค่2นาทีแต่เราจะทำ2นาทีมีประโยชน์มากเพราะว่านี่คือบรรยากาศ Manifesto มีต้นมะยมแล้วก็บรรยากาศจะกันเองมากลูกค้าจะเข้าตลอดเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะเดินกลับ ไปที่แถวเขาเรียกว่าอะไรนะทางไปวันนิมมานเมย่านะฮะเพื่อจะได้เช็คอินสักทีเรามัวแต่มาหลงรักอยู่แล้วก็จะรักตลอดไปนะครับ Manifesto ทุกคนนี่ฮะ ทำเลทองมาก fresh ที่แปลว่าสดเห็นไหมเราทายไว้ไม่มีผิดว่าทำไมเขาถึงสะกดแบบนี้มันต้องมีความเกี่ยวกับสดแล้วก็สุขภาพแล้วก็จริงๆด้วยน้องเขาน่ารักทุกคนจริงๆบริการนี่แหละคือมัดใจลูกค้าฝรั่งแล้วก็ทั้งชาวไทยเทศเอเชียเมื่อกี้เห็นแนวแนวญี่ปุ่นก็มานะดอยสุเทพทุกคนเดินจากซอยนิมมาน5เข้ามาไม่ไกลทุกคนเมนูปังมากทุกคนเมนูเลิศอลังการแบบว่าหน้าตาดีอร่อยแซ่บแล้วก็เขาจะไม่มีความเป็นไขมันกินแล้วสุขภาพดีทุกคนฉะนั้นเราก็จะบอกต่อสิ่งดีๆแบบนี้นะฮะเวลาช่องของเรามาเจออะไรเราก็จะบอกต่ออย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นร้านหลากหลายรูปแบบโรงแรมหลากหลายเขาเรียกว่าอะไรนะแนวใช่ไหมฮะอย่างเอาไปพักโฮสเทลต่างๆนะฮะ โรงแรมต่างๆรีสอร์ทต่างๆก็จะมาบอกต่อที่ไหนที่แบบว่าไม่ให้ความเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับต้องมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้มีโอกาสมาบอกต่อให้ชาวโลกเขารู้ก็สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามาออกห้องนี้ได้แสดงว่าร้านนั้นต้องดีโรงแรมนั้นต้องเลิศเราควรจะไปสนับสนุนอย่าง Manifesto ทุกคนมานะยังไงวันนี้ไม่ได้ว่างมาแต่อนาคตทุกคนต้องได้มีโอกาสมาเพราะถือว่านั่นคือฟ้าดินส่งมาให้เจอร้านดีๆนะมีคุณภาพไงทุกคนจ๋านะฮะ นี่จะว่าไปเลยโฮสเทลเราก็เคยมานอนนะอันนี้ก็ได้อยู่ทุกคนนะฮะก็หาของกินง่ายก็มาพักที่นี่แล้วก็ไปกินที่ Manifesto หรือจะไปที่เชียงใหม่ที่ไหนอีกอะที่พักอีกหลายที่ก็ไปค้นหาไปลำปางก็ค้นหาในช่องของพวกเราถือว่าเป็นช่องของพวกเราเลยทุกคนนะฮะเวลาไปไหนก็เที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวสังคมน้ำใจไมตรีบอกต่อนะฮะทุกคน ไปหาดใหญ่ตรังนะทับเที่ยงอะไรชุมพรกระเด็นอุ้ยเวลามันจะตัดแล้วทุกคนเอาเป็นว่าอะไรดีๆเราก็บอกต่ออะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่พูดถึงนะฮะทุกคนจะขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆฟ้าดินที่ส่งให้เรามาเจอกันบอกต่อสิ่งดีๆ Manifesto ทุกคนฝากเอาไว้นะไม่ได้อวยนะแต่พูดความจริงแต่ทุกคนมันจะตัดแล้วทุกคนเอาเป็นว่าเดินมาเนี่ยฮะนิมมานซอย5 Manifesto นะฮะทุกคนโอเคเนาะรักทุกคนแล้วก็ฝากติดตามช่องของพวกเราใครแชร์ก็ขอให้โชคดีใครติดตามก็ขอให้แบบเจอแต่สิ่งดีๆพระคุ้มครองจ้า โอเคมันจะตัดแล้วจะเจอกันนะคลิปหน้านะครับ เนี่ยครับทุกคนบรรยากาศแถวนิมมานไฮโซ